ดูด่วนบุรีรัมย์อยากได้สองแข้งทีมชาติแต่โดนปัด ด้านลุงเนลั่นวันนี้ต้องสี่แชมป์ส่วนลำพูนกาม่าไม่ขอยอมลั่นพร้อมเซอร์ไพรส์ก่อนไปท่าเรือเกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามในคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้ก่อนเข้าสู่เนื้อหาแนะนำนี่เลยนะครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับคลิปนี้ช่วงแรกไปพูดถึงเรื่องราวของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกันหน่อยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมีโปรแกรมลงเล่นฟุตบอลลีกครับรอบชิงกับลำพูนนะครับแต่ผมมีอัปเดตเรื่องราวของบุรีรัมย์นะคุณผู้ชมยังคงเดินหน้าเสริมทัพเพิ่มความแข็งแกร่งอย่างต่อเนื่องนะครับเวของบุรีรัมย์ปีนี้เนี่ยนอกจากเขาจะเสริมนักเตะต่างชาติโปรไฟล์โหดเข้ามายกระดับทีมเพื่อเล่นบอลเอเชียเนี่ยเขายังมองหานักเตะดาวรุ่งฝีเท้าดีเข้ามาเสริมนะครับมาปั้นเพื่อที่จะ มาทดแทนตัวเก่าๆที่เริ่มอายุโรยลา ล่าสุดบุรีรัมย์เนี่ยมีข่าวกับสองนักเตะดาวรุ่งดีกรีทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ นะครับคุณผู้ชมและเป็นสองนักเตะฝีเท้าดีคนแรกธนาวุฒิโพชัยจากหนองบัวบุรีรัมย์สนใจและยื่นข้อเสนอดึงตัวแต่หนองบัวไม่ปล่อยพร้อมกับให้ธนวุฒิโพชัยเป็นกำลังสำคัญของหนองบัวในการสู้ศึกฟุตบอลไทยลีกสองคนต่อมาที่บุรีรัมย์อยากได้มากๆและยื่นข้อเสนอ เพื่อจะดึงตัวมากกว่าห้าล้านบาท คนนั้นคือยศกรบุรพานะครับนี่เป็นกองหน้าดีกรีทีมชาติไทยชุดใหญ่เป็นดาวรุ่งที่ปั้นได้แน่นอนแข็งแกร่ง ซึ่งบุรีรัมย์เนี่ยยื่นไปให้ชลบุรี เอฟ ซี และ เพราะอยากได้ตัวยศกร เพื่อจะได้มาแข่งกับสุพนัทแข่งกับสุประชัยใจเด็ด แต่ปรากฏว่าชลบุรี เอฟ ซี ไม่ปล่อยนะครับปฏิเสธบุรีรัมย์ โดยมองว่า ยศกรยังไม่ถึงเวลาที่จะย้ายทีม พอ ทางฝั่งบุรีรัมย์อยากได้แล้วเขาไม่ปล่อยเนี่ย ก็ทำอะไรไม่ได้ ส่วนยศกรบุรพาเนี่ยชลบุรี เอฟ ซี ที่ไม่ขายเพราะว่าอะไรป่ะเขาอยากให้ยศกรเนี่ยไปเก็บประสบการณ์ที่ เอส League ก่อน เพื่อให้ปรับตัวให้แข็งแกร่งขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย confirm เลยนะครับยศกรจะไม่ได้ไปบุรีรัมย์แต่จะไปเล่นใน เอส League สิงคโปร์ซึ่งผมก็มองว่าเออมันทำให้ตัวยศกรเองเนี่ย อาแข็งแกร่งขึ้นได้ไปเจออะไรใหม่ๆได้ไปอยู่ต่างประเทศที่สภาพแวดล้อมไม่เหมือนเมืองไทยเชื่อว่ายศกรจะโตขึ้นแล้วก็จะเป็นกองหน้าที่ดีได้ในอนาคตนะครับก็เรียกได้เป็นสองดีลที่ บุรีรัมย์พลาดไปก็ถือว่าน่าเสียดายนะเพราะว่าทั้งสองสโมสรไม่ปล่อยแต่เชื่อว่า เดี๋ยวถ้าเกิดทั้งธนาวุฒิกับยศกรแข็งแกร่งมากขึ้นเนี่ยบุรีรัมย์น่าจะเข้าสู่การไปสนใจอีกหนึ่งรอบนะครับก็ติดตามสำหรับบุรีรัมย์ตอนนี้เดินหน้าหานักเตะใหม่เพียบเลยคุณผู้ชมทั้งตัวไทยแล้วก็ตัวต่างชาติเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะมีข่าวมาเรื่อยๆแต่ในวันนี้ต้องดูกันก่อนนะครับบุรีรัมย์จะเจอกับลำพูนวอริเออร์นะครับในศึกฟุตบอลลีกครับรอบชิง หกโมงที่ บี จี Stadium ครับคุณผู้ชม บุรีรัมย์เนี่ยอยู่ในช่วงที่พวกเขากำลังมั่นใจนะครับคุณผู้ชม คว้ามาแล้วสามแชมป์คือแชมป์อาเซียนแชมป์ไทยลีกแล้วก็แชมป์ เอฟ เอ คัพ ไออาการล้าทำอะไรพวกเขาไม่ได้เพราะพวกเขาแข็งแกร่งแล้วก็คลาสเหนือกว่าไทยลีกนะครับซึ่งบุรีรัมย์ได้ ได้พักมาเต็มๆแล้วจากที่เตะพุธเสาร์พุธเสาร์มาตลอดแต่ก่อนเกมลีกคัพเนี่ยบุรีรัมย์ได้พักหนึ่งสัปดาห์เต็มๆเพราะฉะนั้นเกมนี้จะเป็นเกมที่บุรีรัมย์ refresh สุดๆครับคุณผู้ชมนักเตะพร้อมลงเล่นทุกคนบิสโซลี่คริสพิมธีราธรพิธีวัฒน์สัตลักษณ์สุประชัยใจเด็ดเรียกได้ว่ามาด้วยความฟิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ และไม่มีอาการล้า ลุงเนนะครับประกาศเลยว่านัดชิงชนะเลิศวันนี้ต้องไม่ประมาทและต้องชนะลำพูนเพื่อคว้าสี่แชมป์มาฉลองที่บุรีรัมย์ให้ได้นี่คือเกมที่สำคัญมากๆต้องชนะ สถานเดียว นี่ทางฝั่งของ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดประกาศนะคือถ้าเกิดพวกเขาได้สี่แชมป์เนี่ยก็จะประกาศสักดาว่าโอ้โห บุรีรัมย์ปีนี้ แกร่งสุดๆถึงแม้โปรแกรมจะถี่ช่วงท้ายฤดูกาลไม่เป็นปัญหาเอาตัวรอดได้ รอติดตามแต่ก็ไม่ง่ายเพราะลำพูนวอริเออร์เองก็มั่นใจ เกมนี้จะเป็นเกมนัดสุดท้ายของกาม่าในการเป็นเฮดโค้ชลำพูนนะครับก่อนจะไปอยู่กับการท่าเรือซึ่งกาม่าอยากจะปิดกับลำพูนได้แบบสวยๆพร้อมกับเพิ่มความมั่นใจก่อนไปคุมทีมใหม่เกมนี้กาม่าเองทางฝั่งลำพูนก็มองว่ากาม่าก็รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับบุรีรัมย์และกาม่าพร้อมจะเซอร์ไพรส์เพราะนี่คือโค้ชต่างชาติที่ทำทีมในไทยลีกลุ้นแชมป์บอลถ้วยได้ดีที่สุด วันนี้ก็มาครับ โฟแบร์อัครพงศ์พร้อมมากๆแล้วก็ตัวต่างชาติที่ยังอยู่ก็พร้อมนี่จะเป็นเกมนัดสั่งลาของหลายๆคนเพราะฉะนั้นเขาใส่กันเกินร้อยทางฝั่งลำพูนนะ ซึ่งกาม่าเองก็พร้อมมีแท็กติกวิธีการเป็นบอลเคี่ยวนะกาม่าบุรีรัมย์ก็ต้องระวังอย่าประมาทเพราะราชบุรีก็โดนมาแล้วนะที่ฟอร์มดีกว่าแต่ก็เจอทีเด็ดลำพูนแล้วบุรีรัมย์เจอลำพูนปีนี้เอาจริงๆก็ไม่ได้งานง่ายทั้งสองนัดที่เจอกันก่อนหน้านี้นะเพราะฉะนั้นเชื่อว่าจะเป็นเกมที่สนุก ผมว่าลำพูนมารับแต่รับของลำพูนเนี่ยจะมีวิธีการที่อาจจะทำให้บุรีรัมย์อึดอัดแต่ผมรู้สึกว่าบุรีรัมย์ก็ยังเป็นบุรีรัมย์นะครับถ้ามารับรอเนี่ยบุรีรัมย์จัดการได้บิสโซลี่คริสพิมพวกนี้เป็นทีเด็ดติดตามกันหกโมงวันนี้นะครับแชมป์จะเป็นหน้าเก่าหรือแชมป์จะเป็นหน้าใหม่บอกเลยว่าหกโมงเย็นวันนี้รู้กันสนุกแน่นอนก็ติดตามรับชมแล้วกันนะครับ ลำพูนวอริเออร์ก็น่าแฟนบอลน่าจะไปกันเยอะนะเพราะนี่เป็นการเข้าชิงและลุ้นแชมป์บอลถ้วยด้วย น่าจะไปกันเยอะส่วนแฟนบุรีรัมย์เขาไปกันแน่นอยู่แล้วเพราะว่าเขาตั้งเป้าที่จะเป็นสี่แชมป์นะครับคือถ้าเป็นสี่แชมป์ได้เนี่ยลุงเนก็บอกว่านี่จะเป็น อีกหนึ่งฤดูกาลแห่งประวัติศาสตร์ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอ่ะก็รอติดตามนะครับ จบเรื่องราวของบุรีรัมย์ลำพูนจากนั้นขยับไปดูเมืองทองผมพูดอยู่เสมอนะครับเมืองทองจะเปลี่ยนผู้รักษาประตูครับคุณผู้ชม เขาจะเอากรกฎกลับมาแล้วก็ประตูที่จะเป็นกำลังสำคัญจะเป็นประตูต่างชาติหลายคนบอกเสียดายกิติพงษ์ภูแถวเชือก เพราะฟอร์มช่วงหลังดีใช่ไหมแต่ทางฝั่งเมืองทองเองอ่ะเขาก็มองว่าตอนนี้เขาไม่อยากลองผิดลองถูกแล้วฟอร์มของกิติพงษ์ภูแถวเชือกเนี่ยมันก็ยังไม่เสถียรไม่รู้ว่าจะหลุดอีกเมื่อไหร่ คือปัญหาของเมืองทองคือปัญหาตำแหน่งผู้รักษาประตูฤดูกาลใหม่เขาอยากตัดปัญหาคือเอาประตูต่างชาติเกรดดีมาเล่นเพื่อจะทำให้หลังบ้านแข็งแกร่งไปเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยกรกฎจะกลับมาและอีกหนึ่งคนจะเป็นประตูต่างชาติส่วนกิติพงษ์ภูแถวเชือกหมดสัญญาแล้วนะครับก็หาทีมใหม่มีข่าวว่าพลังการให้ความสนใจก็เหมาะนะช่วยได้เพราะพลังการก็ปล่อยประสิทธิ์พดุงโชคไปแล้วด้วยนะครับ ก็รอติดตามประตูใหม่ของเมืองทองดูกันว่าจะเป็นใครแต่ต่างชาติแน่นอนนะครับบวกกับกรกฎแย่งมือหนึ่งกันมัน เพราะว่าบอร์ดของเมืองทอง ไม่อยากเสี่ยงกับ ประตูที่ฟอร์มไม่คงเส้นคงวาแล้วเขาเอาประตูดีๆมาเลยซึ่งผมก็เห็นด้วยนะเพราะเมืองทองตั้งแต่หมดยุคของพี่ตองกวินไปเขาก็เปลี่ยนประตูตลอดแล้วก็ยังไม่มีใครขึ้นมาเต็มๆมีสมพรยศ แต่ก็มาอยู่ได้ไม่นานเท่าไหร่ ใช่ไหมปีสองปีแต่หลังจากนี้อ่ะประตูต่างชาติแต่ประตูต่างชาติมาก็ต้องเกรดดีนะ เกรดดีๆนะไม่ใช่ดังวันลำอะไรแบบนี้นะ เออนะครับก็รอติดตามส่วนแบงค็อกก็มีข่าวนะครับตอนนี้เป็นทีมเต็งที่จะได้ตัวพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดานะครับคุณผู้ชม คือตอนแรกแบงค็อกเนี่ยคือเขาไป ดีลนักเตะต่างชาติมา มาจบแล้วแล้วเขาก็เหลืองบประมาณในการมาจัดการนักเตะไทยแล้วเพราะฉะนั้นพี่มุ้ยผมว่ามีโอกาสได้ไปแบงคอกค่อนข้างสูงนะครับเพราะเป็น choice ที่ ที่พี่มุ้ยน่าจะมีความสุขเพราะได้ร่วมงานกับโค้ชแบนแล้วแบงคอกเขาเป็นทีมที่ ให้อิสระ นักเตะแล้วก็โค้ชทำงานได้เต็มที่ด้วยเพราะฉะนั้นพี่มุ้ยกับแบงคอกมีโอกาสเป็นไปได้รวมไปถึงแบงคอกอย่างอย่างที่ผมพูดไปว่าเขาปิดดีลต่างชาติครบแล้วคราวนี้เขาก็ทยอยมา ปิดดีลกับนักเตะไทยต่อสัญญาเจ้านุกจักรพันธ์ไพสุวรรณออกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนแรกเนี่ยอุทัยธานีสนใจแต่จักรพันธ์เขาก็อยากอยู่แบงคอกต่อและแบงคอกก็อยากได้ตัวจักรพันธ์ไพสุวรรณในที่สุดดีลนี้ก็ลงตัวก็ปิดดีลเป็นที่เรียบร้อยจักรพันธ์ก็ยังคงอยู่เป็นขุมกำลังของทูแบงคอกนะครับแบงคอกเป็นอีกหนึ่งปีที่น่าสนใจนะ น่าสนใจโค้ชแบนได้ทำทีมต่อเนื่องถึงแม้งบประมาณมันจะลดแต่มันได้เรื่องของความอ่าความสดใหม่แล้วก็ passion ที่เพิ่มขึ้นมามากขึ้นนะครับคุณผู้ชมอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมเป็นไงกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้ใน YouTube ของต้องซุยนะครับที่สำคัญกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็แนะนำนี่เลยนะครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัทในเคสกราโนล่าบาร์ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัทในเคสกราโนล่าบาร์อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ